ในชนขับชนปั๊มอ่ะมึงเสียสละปะล่ะ มันเติมน้ำมันอยู่มึง
อย่าขอผม
กูพูดยังไม่ทันกูพูดยังไม่ทันจบเลยไอ้เหี้ยนี่เอาเลยอะ
ไอ้เหี้ยนั่นตายค่ะแล้ว
กูกำลังจะบอกเลยชาร์จไกลๆแล้วมึงกระโดดลงจากรถให้รถมันมาไอ้นี่ปาทั้งคนทั้งรถเลย
เอา ไอ้เหี้ยนั่น แม่งบวกกันดีข้างนอกอ่ะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่เป็นไงบ้างอ่ะ
จะไปปามันเลยแย่รถ แล้วรถไหลโลด้วยคันนั้น
ขามันมาแหละใช่ขามันปะอ๋อขามัน ไอ้เหี้ยรั่วเลย
เว้ย เนี่ยมึง
ผมเอาเขาแก
มึงเรียกหมอ
เฮ้ยขับรถชนเพื่ออะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันมันไม่ได้เสียหัว
ไม่ไม่ศพมันไม่ตรงกัน
อ๋อ
มึงพูดกับมันเลยพูดกับมันเลย
คือตั้งใจชนอ่ะ
ได้ยินไหมถาม
ฮัลโหลฮัลโหลครับพี่พี่ได้ยินผมไหมครับ
เพื่ออะไรอ่ะ ได้ยินครับ
ผมอันนี้คือจริงๆเลยผม เอ พี เอส มันมัน drop นะครับแล้วมันภาพไม่ตรงกันนะครับพี่ผมไม่เห็นพี่เลย
มันกระตุกว่ะ
คือคือตั้งใจเลยอ่ะตั้งใจมาชนเลยเมื่อกี้ถอยหลังมาแล้วก็เดินหน้ามาชนเลยอ่ะ
มันกระตุกมากเลยครับ ไม่คือ คือผมไม่เห็นจริงๆพี่ ครับครับอ่าฉีดครับฉีด
โอเคครับ
ไม่มึงบอกไปดีคือผมจะขับเข้ามาเติมแล้ว เอ พี มัน drop มันกระตุก
มันไปแล้ว <laughs> ใจแล้วไอ้เหี้ย มันควรจะหัวร้อนแหละขอบคุณครับ
เรียบร้อยครับ
มันควรจะหัวร้อนแหละโอ้โหโอ้ยพี่ เรียบร้อย พี่ขอค่าเสียหายนะครับพี่
เลือดผมจะหมดหลอดเลย
ไม่เสียหายเลยพี่เมื่อกี้พี่วิ่งตัดหน้าผมมา
โอ้พี่แต่ผมปางตายนะพี่ผมรักผมต้องรักชีวิตด้วยพี่ผมจะเอาไปรักษา
ได้พี่เอาไปสองร้อยพี่นอนเตียง
โอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร ผมมวยได้ป่าวะ
ไม่อย่าพึ่งอย่าพึ่งไม่ได้ไม่ได้
สัตว์เอ้ยเฮียแม่งเร็วกว่ากู <laughs> ไอ้เฮียได้กูเร็วกว่าแล้วแม่งโดนละ เจ็ด ปัดเป๋
สวัสดีครับว่าไงครับ
ไม่บอกผมดูหน้าเฉยเห็นมันหล่อดีอ่ะปั่นเลยปั่นเลย
ของผม ผมดูหน้าใช่ครับเห็นว่าหล่อดีครับ
อ๋อขอบคุณครับ
ถ้าบอกหน้า
ไม่เป็นไรครับผมตอแหลบอกดิบอกไม่เป็นไรครับผมตอแหล
<laughs> ไม่เป็นไรครับผมตอแหล ไอ้เหี้ยโอ้ยไม่เก็บรถอีกแก พี่ครับพี่ครับ
พี่
พี่มีรถให้ผมยืมไหมครับเดี๋ยวผมเอามาคืน
ไอ้ไอ้คนที่ไปชน
มีรถให้ผมยืมไหมครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอามาคืน
มันไปไหนแล้ว
เอาไปทำงานครับ
พาวไปพาว
เอาไปเผาครับเดี๋ยวผมเอามาคืนขอบคุณครับ
เย้เราโคตรซิ่งออกดิเราโคตรเจ๋งอ่ะ
ขอบคุณครับรถโคตรเท่เลยพี่โอ้ยเหี้ยดีด้วยว่ะ
โหลพี่ชายพี่ชายชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อว่า
เฮ้ย
เอ้ยเอ้าพี่พี่ไปยืมบนรถผมทำไมอะไรนะพี่
พี่ชื่อว่าอะไรนะ
ชื่อชื่อโอเลี้ยงครับ
อ๋อชื่อโอเลี้ยงเหรอผมนึกว่าชื่อไม้ขีดไฟเห็นเหมือนหัวเหมือนไม้ขีดไฟดิ
ปาปาไอ้เหี้ยไปตายซะไอ้เวรปะปะไปตายซะ เออมาแล้ววะ
ใช่
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันมอมอไซค์วะเนี่ย
รถพี่วัด
จักรยานปะมอไซค์นี่หว่า หนีเลยหนีเลยหนีเลย ไปที่อื่นแล้วค่อยกลับมา ไอ้เหี้ยมันมีคนขับมอไซค์ด้วยเหรอวะ
ไอ้เหี้ย